ສະບາຍດີ สวัสดีครับ ทักทาย FC พี่น้องสองฝั่งโขงที่ติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดา ตอนนี้เวลา 8 โมงเช้า พวมตื่นนอน ทักทายพี่น้องฝั่งไทย ฝั่งลาว รวมทั้ง FC พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลกพี่น้องครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้อง ทางช่อง YouTube วิถีคนสองฝั่งโขง สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง มีหลายคอมเมนต์นะครับ FC ที่เพิ่นส่งลิงก์เข้ามานะครับ แล้วก็เพิ่นก็ตั้งคำถามนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ขึ้นคอมเมนต์นี้นะครับ สวัสดีครับเทพโย ช่วยพูดถึงนิสัยแรงงานในประเทศไทย เขาว่าแรงงานลาวขี้เกียจจริงหรือครับ นะครับ เป็นคำถามที่ในฐานะที่เป็นคนลาวเนาะ ฟังแล้วก็รู้สึกว่า นะครับ ก็มีสิทธิ์นะครับที่จะตั้งคำถามนี้ แล้วก็ไม่ต้องเกรงใจผมนะครับ ตั้งมาแบบชัดเจนเลยก็ได้นะครับผม นะครับ ผมรับได้ ผมเป็นคนลาวก็จริงนะครับ แต่ผมเป็นคนเป็นกลางนะครับ เป็นคนไม่เข้าข้างใครนะฮะ คิดว่า FC หลายๆ ท่านที่ส่งลิงก์เข้ามาเนี่ย น่าจะไปติดตามช่อง YouTube มุมมองเพื่อนบ้านนะครับ อันนี้เบื้องต้นผมแจ้งก่อนนะครับว่าแอดมินช่องมุมมองเพื่อนบ้านนะครับ ก็ได้โทรทักทายกันนะครับ แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ชีวิตนั่นนี่นะครับ ก็ได้คุยกันนานกว่า 40 นาทีนะครับ สำหรับครั้งแรกที่ได้คุยกันนะครับ เมื่อหลายวันก่อนนะครับ ถ้าถามว่าแรงงานลาวขี้เกียจไหมนะครับ ผมจะอธิบายนะครับ อาจจะยาวหน่อยนะครับ FC ประมาณ ผมจะรวบรัดตัดตอนให้นะครับ ประมาณ 15 นาที แรงงานในประเทศไทยเนี่ยพี่น้องครับ มีอยู่หลักๆ นะ สามประเทศ ก็จะมีพม่า เขมร ลาวนะครับ แล้วก็มีเวียดนามบ้างเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ที่เข้ามาทีหลังนะครับ เพราะว่ากฎหมายในประเทศไทยเนี่ย คือไม่มีนโยบายคือรับแรงงานเวียดนามนะ ส่วนมากลาว เขมร ลาว เขมร พม่า สามประเทศนะครับ ทีนี้ถ้าพูดถึงว่าแรงงานในสามประเทศเนี่ย ทำงานในประเทศไทย ถ้าจะบอกว่าลาวขี้เกียจไหม ถ้าเจาะจงว่าลาวขี้เกียจไหม ผมว่าไม่นะครับ ทำไมผมถึงว่าไม่ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง หนึ่ง ในสามประเทศที่ทำงานที่ประเทศไทย คนลาวเข้าใจภาษาไทยมากที่สุดนะครับ มากที่สุด แล้วก็ ก็เลยต้องเลือกงานนะครับ งานที่สบายกว่าเขมรหรือพม่านะครับ อันนี้นี่คือเรื่องจริงนะ เราจะสังเกตนะครับ ถ้าเป็นงานพวกก่อสร้างคนลาวไม่อยากทำนะครับ ไม่อยากทำ ทำไมถึงเจอพม่าทำงานก่อสร้างนะครับ เขมรเยอะแยะมากมายนะครับ คนลาวจะเจอในร้านอาหารร้านนวดนั่นนี่นะครับ ก็คือได้เปรียบภาษาไทย พูดภาษาไทยได้อ่านออก ถ้าเปรียบเทียบคือชัดเจนกว่าเขมรหรือพม่า ก็เลยทำให้ต้องเป็นคนที่เลือกงาน งานที่ดีๆ และสบายกว่าชาติอื่นนะครับ อันนี้คือผมพูดตรงๆเนาะพี่น้องครับ แล้วอีกอย่างนะครับ นิสัยคนลาวเนี่ยนะครับ เป็นคนที่ชอบสนุกมักม่วนนะครับ เก็บเงินไม่เก่งเท่ากับพม่า คือเป็นคนที่ชอบสนุกสนาน หรือเฮฮาแต่งตัวสวยหรูนะครับ โดยพื้นฐานคนลาวจะเป็นแบบนั้นนะครับ ถามว่าถ้าคนลาวไปต่างประเทศนะครับ ที่ไม่ใช่ประเทศไทยนะ หรือไปเหมือนไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับ ส่วนมากก็จะสู้งานมากนะครับ เพราะว่าไม่รู้ภาษาเขาไง เขาใช้อะไรก็ต้องทำนะครับ เขาเรียกว่าไม่มี opportunity ไม่มีโอกาสดีๆ กว่านี้ไงนะครับ งานอะไรก็ต้องทำนะฮะ เอายกตัวอย่างนะครับพี่น้อง ในแคนาดานะครับ ในแคนาดาเนี่ยยกตัวอย่างในเมืองที่ผมอยู่เนาะ มีพี่น้องคนไทยประมาณ 1,000 ขึ้นนะครับ ประมาณ 1,000 คนขึ้นนะครับ ก็จะมีแรงงานอยู่ในเมืองนี้ก็จะมีเม็กซิโก มีฟิลิปปินส์ แล้วก็มีไทยนะครับ สามชาตินะครับ ในสามชาตินี่นะครับ ฟิลิปปินส์ก็จะดูแบบไม่ค่อยถูกกับแรงงานไทยสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากคือแรงงานไทยก็จะ complain ตลอดนะครับ ตลอด complain กับผู้ว่าจ้างนะครับ ว่าฟิลิปปินส์เนี่ยเอาเปรียบนั่นนี่นะครับ ฟิลิปปินส์เนี่ยคือเอาง่ายๆคือยังไงก็ดูเอาเปรียบนะครับ เพราะว่าฟิลิปปินส์เนี่ยคือเขาคิดอย่างเงี้ย เขาคิดว่าเขารู้จัก เขาเข้าใจ เขาพูดภาษาอังกฤษเก่งกว่าคนไทยไง คุณเข้าใจไหมนะครับ เขาก็เลยแบบอยากดันตัวเองขึ้นเป็นหัวหน้ากลุ่ม เป็นโฟร์แมน เป็นผู้คุมงาน เป็น supervisor นะครับ ก็คือพยายามที่จะคุมคนไทยนะครับ แต่ทีนี้ปัญหาเรื่องนี้คือมันเกิดขึ้นบ่อยเนาะ ในเมืองนี้ก็จะมีฟาร์มนะครับ มีฟาร์ม มีโรงงาน พวกโรงพงโรงแพ็คนะครับ แรงงานไทยเยอะมากๆนะครับ ส่วนมากก็คือมาจากเขตพี่น้องในภาคอีสานนะครับ ต่างคนก็รู้สึกว่าไม่ค่อยถูก ไม่ค่อยพอใจกับแรงงานฟิลิปปินส์นะครับ ฟิลิปปินส์คนไหนที่เคยเป็นหัวหน้ากลุ่มก็พยายามจะดึงเอาแรงงานฟิลิปปินส์เข้ามาเพื่อจะมาคุมคนไทยนะครับ แต่คนไทยเขาไม่ยอมนะฮะ ก็คือพยายาม คนไทยเขาอยู่ก่อนเนาะ คนไทยบางคนอยู่ 10 ปี 15 ปี สุดท้ายคือคนไทยก็พยายาม เขาก็ดันคนไทยขึ้นมาเป็นหัวหน้ากลุ่ม ถ้าฟิลิปปินส์จะมาเป็นหัวหน้ากลุ่ม คนไทยเขาก็ไม่ยอมนะครับ เพราะว่าการทำงานที่ต่างประเทศนะครับ คือเจ้านายหรือว่าผู้ว่าจ้างเนี่ยนะครับ เจ้าของบริษัทนะครับ เขาก็จะมีแบบว่าให้ลงความคิดเห็นนะครับ ในแต่ละปีหรือใน 6 เดือนหรือ 3 เดือน ก็แล้วแต่ คือเขาจะมาตรวจสอบนะว่าแรงงานนี่พอใจไหมกับทำงานร่วมกันได้ไหมกับหัวหน้ากลุ่ม หรือว่าผู้จัดการ หรือว่าจะเป็นซูเปอร์ไวเซอร์นะครับ เขาจะถามความคิดเห็นนะครับ คนไทยส่วนมากเขาก็จะไม่เอาฟิลิปปินส์นะครับ ทีนี้เขาดันคนไทยขึ้นมา เพราะคนไทยอยู่นานๆเนาะ 10 ปี 15 ปี ก็ต้องเก่งภาษาอังกฤษมากขึ้น สุดท้ายนะครับ ฟิลิปปินส์บางโรงงานก็อยู่ร่วมกับคนไทยไม่ได้ ถ้ายังคิดที่จะแบบว่าคุมคนไทย ไม่อยากทำอะไร มีแต่อยากชี้ชี้ชี้อย่างเดียวนะครับ ทีนี้คือมันได้เปรียบทางด้านภาษานะครับ อันนี้หมายถึงว่าโรงงานนะ โรงงานพวกฟาร์มในต่างประเทศ ถ้าถามว่า คือจริงๆแล้วพื้นฐานเนี่ยนะครับ คนลาวเนี่ยชอบสนุกนะครับ เอาจริงๆนะ มันเลยเข้าข่ายดูเหมือนขี้เกียจ ไม่ค่อยกระตือรือร้นสักเท่าไหร่นะครับ เอายกตัวอย่างนะครับ คนลาวก็คล้ายๆกับคนอีสาน คล้ายๆกันพื้นฐาน เพราะว่าชาติพันธุ์สมัยก่อนนะครับ มันก็มีความผูกพันกันมานะครับ เอายกตัวอย่าง คนไทยมาทำงานที่เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น ไต้หวันนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้นะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าพี่น้องคนไทยมาทำงานนะครับ พี่น้องคนอีสานมาทำงาน สไตล์แบบเดียวกับคนลาวเลยนะครับ เวลาหยุดงาน เล่นการพนัน เล่นไฮโล เล่นไพ่ เตะตะกร้อเดิมพันกัน โอ้โห เป็นเซตละ 300,000 400,000 บาทนะครับ เล่นไพ่เล่นไฮโล ทีนี้ก็คือจุดอ่อนในการกินเหล้ากินเบียร์ก็มีส่วนอีกนะครับ ทำให้เสียคือแรงงานไทยเนี่ย ผมกล้าพูดเลยนะว่า เสียเปรียบ จุดอ่อนก็คือเสียเปรียบชาติอื่นในต่างประเทศ สมมติว่าถ้าเปรียบเทียบใส่แรงงานอินเดีย เม็กซิโก ฟิลิปปินส์ คือในสามชาตินี้คือไม่ค่อยขาดงาน ไม่ค่อยเสียงานสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยกินซะส่วนมาก ไม่เหมือนพี่น้องคนไทยเนาะ คนไทยคนอีสานเฮานี่ ว้ายนะครับ วันหยุดนะครับ บางทีก็หูไหลตั้งแต่เย็นวันศุกร์อะ จนถึงวันอาทิตย์ สว่างตื่นมาแฮงก์ไปทำงานไม่ทันนะครับ โดนไล่ออกบ้างก็มี เห็นไหมครับที่ผมเคยพูดในคลิปก่อนที่ว่าผมเคยช่วยเหลือ พี่น้องคนไทยนะครับที่โดนไล่ออกนะครับ แล้วก็ไม่มีงานนะครับ แล้วเวิร์กเขาก็ไม่ต่อให้ ผมก็เลยแนะนำนะครับ ติดต่อร้านอาหารที่ผมรู้จัก ผมก็ไปฝาก ตอนนี้เขาก็ทำงาน เขาเริ่มต้นใหม่ เหล้าเบียร์เขาไม่ค่อยกินนะครับ ผมก็บอกว่าถ้ากินเหล้ากินเบียร์เนี่ย ผลเสียหายมันตามมาเยอะนะครับ ถ้ากินแบบกินโอเวอร์เกินไปนะฮะ มันก็อาจจะไม่ดีนะครับพี่น้อง คือแรงงานในประเทศไทยเนี่ยวกวนมานะครับ ว่าแรงงานที่ประเทศไทย มันขึ้นอยู่กับภาษาจริงๆนะครับ มันเป็นกันทั่วโลก คนไหนที่รู้จักภาษาไทยดีนะครับ เข้าใจภาษาไทย อ่านภาษาไทยออก ก็ไม่ค่อยอยากทำงานหนักนะครับ ถ้าจะให้ไปแบบทำก่อสร้าง ปูกระเบื้อง มุงหลังคา ผสมปูน อย่างเงี้ยนะครับ แรงงานลาวก็ไม่ค่อยอยากทำ อันนี้คือพูดตรงๆเนาะ ส่วนมากเราก็จะเจออย่างที่พี่น้องคนไทยเจ้าของประเทศเห็นนั่นแหละ เจอแต่แรงงานเขมร พม่าซะส่วนมาก ก็เลยถูกมองว่าแรงงานลาวไม่สู้งานนะครับ อันนี้นี่คือก็อาจจะจริงนะครับ เพราะว่าเขาไม่ค่อยทำงานหนักกันไงนะครับ ก็จะเจอตามร้านอาหารมากกว่านะครับ ร้านเสิร์ฟ ร้านนวดนะครับ หรือเป็นแม่บ้านตามคอนโดมิเนียม เห็นไหม ยกตัวอย่างเนี่ย ง่าย ผมบอกเลย มีอพาร์ตเมนต์นะครับ อพาร์ตเมนต์หนึ่งนะครับ ที่นนทบุรี อันนี้ผมเคยทำนะครับ สมัยเมื่อนู่นประมาณ 15 ปีที่แล้วนะฮะ ผมเคยทำงานเป็นแคชเชียร์นะครับ เมื่อ 10 กว่าปีก่อนนะฮะ คอนโดนั้นนะครับ มันจะชื่อว่าบ้านสวย บ้านสวยรัตนทิเบศรนะครับ บ้านสวยพระนั่งเกล้า บ้านสวยบางกะดีนะครับ สามสี่สาขานี่ เจ้าของนี่เป็นนักการเมืองนะ เป็นนักการเมืองในเขตนนทบุรีนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับ คือคอนโด อพาร์ตเมนต์สามตึก สามสาขาที่สร้างขึ้นมา รวมแล้วผมว่าน่าจะหลายร้อยห้องนะครับ ในสามสาขา ผมว่าน่าจะประมาณ 500 ห้องอย่างต่ำนะครับ เชื่อไหมครับ ตั้งแต่ตอกเสาเข็มเนี่ยนะครับ มันจะมีแรงงานเขมร พม่า ลาว แต่ส่วนมากคือ 70% เนี่ยคือลาวหมดเลยนะครับ หมายถึงคนงานนะครับ เขมรพม่ามีน้อยมากๆ แล้วจากนั้นมานะครับ ตึกนี้สร้างเสร็จขึ้นมานะครับ จนเปิดใช้บริการเป็นโรงแรม เป็นรายวัน เป็นรายเดือน เชื่อไหมครับว่าทั้ง รปภ. ทั้งแม่บ้าน ทั้งพนักงานเคาน์เตอร์นะครับ มีแต่คนลาวจนถึงปัจจุบันนี้สามสาขา นะครับนะถ้าเราไปเอาลองไปดิครับ บ้านสวยบางกะดีอย่างเงี้ยไล่ไปตั้งแต่รปภไล่ตั้งแต่แม่บ้าน เคาน์เตอร์นะครับ คนลาวหมดเลย นะครับ อันนี้คือได้เปรียบด้านภาษา นะครับทำไม เจ้านายนะครับไม่จ้างพม่า หรือเขมรนะครับ มานั่งที่เคาน์เตอร์นะครับ เพราะว่าสื่อสาร ไม่ใกล้เคียงกับภาษาไทย พูดไม่ค่อยชัด อ่านไม่ค่อยออก ซะส่วนมากนะครับ มันก็เลยทำให้คนลาวเลือกงานแบบนี้ อันนี้คือเปรียบเทียบมันก็คล้ายๆกับที่แคนาดา นะครับ ที่อเมริกาก็คล้ายๆกัน ถ้าเรามาใหม่ๆเนาะนะครับ ภาษาเราไม่เก่ง ถ้าเราเป็นผู้ว่าจ้างเราก็ไม่อยากจ้างนะครับ เพราะว่ามันเป็นงานที่บริการ ถูกต้องไหมครับ ถ้าเป็นงานพวกก่อสร้างนะครับ ไม่ต้องใช้ภาษาไทยมากมายนะครับ มันก็โอเคก็ทำไป แล้วคนที่เขาไม่ได้ภาษาเขาก็รู้ตัวเองอยู่แล้วว่างานเขาต้องทำงานแบบนี้ นะครับ การที่จะให้เขาไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟ นะครับ หมายถึงเมียนมาเนาะ ไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟก็พูดไม่รู้เรื่อง ถามว่าพูดรู้เรื่องไหมครับ คือมันยังไม่ดีพอเท่ากับคนลาว นะครับ แต่นี่คือได้เปรียบทางด้านภาษาเราพูดกันแบบนี้นะครับ นะครับทีนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแรงงาน เมียนมาเขมรลาวนะครับสามชาติเนี่ยแต่เราจะสังเกตนะครับว่า แต่ก็แปลกอย่างหนึ่งเนี่ยคือคนลาว ไม่ค่อยชอบเป็นเจ้านายคน นะครับ ไม่ค่อยชอบเป็นเจ้านายคน เพราะว่าคนลาวนี่ความรับผิดชอบ ยังไม่สูงพอ นะครับ เราก็จะเห็นต่อให้พูดภาษาไทยได้ดีแค่ไหนก็ช่าง นะครับ ถ้าเปรียบเทียบในสามชาติ แต่พม่าคุณเห็นไหมครับ เมียนมาทำงานแถวมหาชัยเมืองใหม่ นะครับ แถวเทียนทะเลไปทางสมุทรปราการไปทางใต้นะครับ ยกตัวอย่างในฝั่งธนเราเนี่ยแถวเทียนทะเลเนี่ย บ่อกุ้งนะครับบ่อกุ้งเนี่ยโอ้โห กำไรมหาศาลนะครับบ่อกุ้ง พม่าล้วนๆนะครับ เจ้าของบ่อกุ้งกลายเป็นพม่าเลยนะครับ ส่งกุ้งออกไปต่างประเทศก็มี นะครับรวย ผมสังเกตได้จาก มาเตะตะกร้อ นะครับเขาเป็นสปอนเซอร์ของนักตะกร้อเมียนมาในประเทศไทย นะครับ เวลาเอานักตะกร้อมาเตะเดิมพันกับคนไทยกับคนลาวอยู่ในประเทศไทยเนาะที่ว่าเราดูไลฟ์สดบ่อยๆบ่อยๆนะครับดูไลฟ์สดแบบนี้นะครับ เซตละ300,000 บาท 400,000 บาท พม่าเขาทำงานทั่วๆไปเขาไม่กล้าลงเงินเยอะขนาดนั้นหรอกนะครับเต็มที่พม่ามาเตะที่เมืองไทยผมจำได้แค่200,000 บาท 100,000 บาทนะครับ แต่สปอนเซอร์คนนี้นะครับ รวยมาก มีไอ้ลูกน้องพม่ามาทำงาน เจ้าของก็เป็นคนเมียนมานะครับ ทำงานธุรกิจบ่อ เป็นบ่อกุ้ง เลี้ยงกุ้งส่งออกนี่แหละครับ ส่งกุ้งขายในตลาดแถวมหาชัย แถวกรุงเทพมหานคร คือเขาขับไปส่งหมดเลย เขารวยมากๆ นะครับ แล้วก็เตะตะกร้อทีหนึ่งนะครับ 500,000 บาท 400,000 บาทนะครับ มันสนุกนะครับ อันนี้คือพูดถึงนะครับว่าพม่านี่เก่งนะ ผมยอมรับนะครับว่าพม่านี่เรื่องสู้งานผมยอมว่าเก่งกว่าคนลาวนะครับ แต่ว่าเขมรเนี่ยผมว่าไม่นะฮะ เขมรผมว่าดูชอบเอาเปรียบมากกว่านะครับ แต่พม่าผมยอมรับว่าเก่งนะครับ เขมรมักเอาเปรียบ คือมักคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่นะครับ ในทุกๆ เรื่องนะครับ หมายถึงว่าคนอื่นเนี่ยเกิดทีหลังเขมรหมดเลยนะ อันนี้คือในฐานะที่เป็นคนลาวนะ เวลาผมมีเพื่อนคนเขมรอ่ะ เขาก็จะมักว่าเขาเป็นพี่ใหญ่ มาก่อนไทย มาก่อนพม่า มาก่อนลาวนะครับ คือทุกอย่างคือเป็นเขมรที่เกิดก่อนหมดเลยนะฮะ เวลาคุณไปมีเพื่อนเป็นคนเขมรน่ะ เวลาคุณชวนคุย คุณก็จะรู้เลยว่า โอ้ย ตัวนี้เขารู้หมดละ รู้หมดละ เขาในเขมรมีเยอะแยะ พูดเรื่องนี้ เขมรก็มีเยอะแยะนะครับ คือประมาณนั้น มันก็เลยทำให้ข้อแตกต่างระหว่างนิสัยคนในประเทศไทยนะครับ นิสัยแรงงานก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน พม่า เขมร ลาวนะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะ ลาวนี่คือเป็นคนชอบสนุก มักม่วน สนุกเฮฮานะครับ ติดเพื่อน การเล่นเนี่ยคือมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ สำบายดี